สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ การงานและการเงินของคุณในเดือนมิถุนายนนะคะ มากันที่ราศีที่2ค่ะ ราศีกันย์ นะคะ มากันที่ราศีกันย์ ความรักความสัมพันธ์และการงานการเงินของคุณในเดือนนี้มีอะไรที่ต้องระมัดระวัง หรือว่าดูเป็น guideline ดูเป็นบันเทิงดูเป็นขำๆดูเพราะว่าไม่มีอะไรดูได้หมดดูไปเถอะนะจ๊ะอ่ะเรามาดูกันสิว่าในความรักความสัมพันธ์และการงานการเงินคุณจะเป็นเช่นไรเน้นหนักไปทางเรื่องของความรักนะจ๊ะราศีกันย์เป็นการดูดวงแบบตะวันตกเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปเพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าว่าการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันคือ general reading ดวงทั่วๆไปหนูจ๋าอ่ะมา อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ อาจารย์เปิดคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกในวันที่ 27 สิงหา 27 สิงหาทำไมถึงนานจังเพราะว่าต้องการให้คุณเอาหนังสือไปเพื่ออ่านทำความเข้าใจกับ keyword ของไพ่ความหมายของไพ่ได้ก่อนแล้วถึงเวลาที่คุณมาเรียนคุณจะได้อ่านไพ่10 ใบการงานการเงินความรักแล้วก็ภาพโดยรวมๆของคุณนะคะ จะดูถึงการ เขาเรียกว่าอะไรการเชื่อมไพ่การเชื่อมต่อทำยังไงบน YouTube ให้ติดลมบนโอเคไหมจ๊ะ อ่ะถ้าสนใจแอดไลน์มาคุยนะคะรับแค่10ที่นั่งเท่านั้นเพราะว่าถ้าการรับน้อยๆมันจะดูแลแบบทั่วถึงได้นะจ๊ะสนใจก็แอดไลน์มาด่วนๆจำนวนจำกัด มาไพ่ ราศีกันย์ค่ะ ไพ่ของราศีกันย์เป็น8เหรียญโอ้ขยันทำงานเนาะชีวิตของคุณช่วงนี้มีแต่ความขยันขันแข็งไพ่ของการทำงานทำงานประจำซ้ำๆเดิมๆงานที่คุณเรียนรู้งานที่คุณเจอประจำทุกๆวันนั่นแหละคุณก็ยังโฟกัสกับงานขยันน่ะเขาเรียกว่าทำงานอย่างมืออาชีพแล้วกันขยันมากๆกับการทำงานเน้นหนักเรื่องของการทำงานงานดีเงินก็อาจจะมีหนี้สินเก่าๆที่ยังต้องค้างคาแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นประเด็นหลักหรือเป็นประเด็นสำคัญสักเท่าไหร่ช่วงนี้มีเกณฑ์ของการไปทำบุญ ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปทำบุญก็ได้ ในความคิดของคุณนะคุณเป็นคนที่กันคุณเป็นคนขี้เหนียวนะหรือเป็นคนที่เขาเรียกว่ารู้จักใช้เงินจ้ะเป็นคนรู้จักใช้เงิน จะจ่ายจะหยิบจะฟักจะจ่ายเนี่ยคุณก็ต้องคิดดีแล้วนะจ๊ะโอ้โหไพ่ของกันช่วงนี้งานของในเดือนนี้เนี่ย keyword ของคุณงานก็ขยันนั่นแหละ เน้นหนักเรื่องของการทำงานนั่นแหละแต่ความรักเข้ามารายล้อมเลยจ้าความรักรายล้อมนะจ๊ะ ไพ่10ใบ ของคุณเนี่ยมันเด่นชัดไปในเรื่องของความรัก ล้วนๆ The Moon คือความรักที่ไปไปกลับกลับจะเลิกก็ไม่ได้จะไปต่อก็ไม่ดี คนเก่าๆกลับคืนมาไหมคนเก่าๆคนที่เด็กกว่าคนที่เคยรู้จักกันมานานแสนนานได้มีใครกลับคืนมาไหมคุณรักเขาเขารักคุณรักเราเรารักกันแต่ว่า The Devil มาบอกว่าเรารักกันแต่ความรักนี้มันไม่ดีนะคะเป็นความรักที่บางคนแอบปิดบังซ่อนเร้นหรือรักคนมีเจ้าของรักที่ไม่ถูกที่ถูกทางถูกใจแต่ไม่ถูกต้อง แต่เรารักกันรักนี้มี3ดาบด้วยมี3ดาบ The Devil อย่างเงี้ย The Moon อย่างเงี้ยมันเป็นความรักซ้อนทั้งนั้นน่ะไพ่แบบเนี้ยมันคือรักซ้อนรักต้องห้าม รักเขาอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณมันอาจจะไม่ได้เป็นความรักก็ได้นะแยกให้ออกระหว่างความรักกับความต้องการความปรารถนาอยากได้เขามากอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ความรักคือใจมันแบบโหอยากได้อยากไปอยากเดินหน้ามันเหมือนเป็นภาพลวงตาที่ทำให้เราไปตกหลุมพรางอารมณ์นั้นนะจ๊ะ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจค่ะหรือใครบางคนมาทำให้จิตใจคุณหวั่นไหวมีเด็กมาขอโอกาสคุณหรือคุณกลับไปคืนดีกับเด็ก เด็กมันยั่วก็ร่วมตัวไปหน่อยอะไรแบบเนี้ยนะจ๊ะเหมือน คุณกับเขามีใจที่ตรงกันแต่เรารักกันไม่ได้ คุณกำลังคิดอยู่ว่าจะกลับไปคืนดีไปขอคืนดีกับเด็กไหมหรือว่าคนที่เป็นเด็กกว่ามีใครมาขอโอกาสขอคืนดีกับคุณหรือเปล่า เพื่อนเก่าเป็นเด็กเก่าๆรู้จักกันมานานเนิ่นนานหลายปี <coughs> ขออภัยค่ะ ขอจันดื่มน้ำก่อนขออนุญาต คนที่เคยจากไปแล้วคนที่จากไปแล้วแต่ยังมีความผูกพันผูกจิตผูกใจยังอยู่ในสังคมเดียวกันแวดวงเดียวกันเราเห็นเขาดูสวยขึ้นไหมเราก็อยากได้เราเห็นเขาดูรวยขึ้นดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยความต้องการมัน ความปรารถนามันล้นพ้นมากอะ นั่นแหละ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจเช่นการตัดสินใจที่จะไปต่อกับคนนี้ดีไหมหรือการที่เราอยู่เฉยๆแบบนี้ลอยตัวเหนือปัญหาถ้าเขาอยากได้ก็เขาก็นำเหนอมาเองดีไหมอะไรประมาณเนี้ยแต่คุณรู้ว่ารักครั้งเนี้ย มันทำให้หงุดหงิดนะ มันอาจจะมาจากความหึงหวงหรือในความรักความสัมพันธ์ที่ใครคนนึงไม่ได้โสดมันผิดที่ผิดทางแต่มันผูกจิตผูกใจความต้องการความปรารถนามันเยอะ อารมณ์นั้นจ้ะ คุณเป็นคนขี้หึงนะแต่หึงแบบเงียบๆไหมกัน คุณอาจจะดูเงียบๆดูนิ่งๆ ใครอยากมาก็มาพร้อมจัด <laughs> อารมณ์นั้นแหละไม่รู้ว่าใครมีเจ้าของคุณน่าก็เป็นคุณหรือเปล่าคุณไปผูกจิตผูกใจกับใครสักคนหนึ่งอ่ะเพื่อนร่วมเรียนเพื่อนร่วมรุ่นเพื่อนร่วมงานเด็กกว่าอะไรแบบเนี้ย The Sun The Sun The Sun คุณกำลังคิดกำลังคิดกำลังรอคอยกับมาเด็กครับอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์นั้น คุณกำลังมองและกำลังคิดว่าในความสัมพันธ์เนี้ยถ้ากลับมาอีกครั้งเนี่ยมันสามารถเริ่มต้นใหม่และไปกันได้ยาวๆไหม มันมีเหตุผลของการที่จะเริ่มต้นหรือไม่เริ่มต้น ใช่แล้วคุณคิดหนักมากๆคุณพร้อมจะลุยไหมหรือถ้าลุยลงไปในความสัมพันธ์นี้แล้วความสัมพันธ์จะดีไหมหรือในความสัมพันธ์นี้มันจะทำให้เราทุกข์อีกไหมอารมณ์นี้คุณกำลังคิดค่ะนิ่งๆอยากได้ไหมอยากไปไหมอยากมากดูแล้วมันเป็นความสุขทีเดียวล่ะดูเป็นเดอะซันเลยแต่ว่าพร้อมหรือยังกับการเริ่มต้นใหม่กับใครคนนี้พร้อมที่จะยอมรับกับสิ่งต่างๆที่ตามมาหรือเปล่าเช่นปัญหาเช่นความทุกข์เช่นความเจ็บเช่นความหึงหวงเช่น อะไรต่างๆที่มันไพ่ของ The Devil มันไม่ได้เป็นไพ่ของความสุข มันเป็นไพ่ของความทุกข์คือเรารักกันมันเหมือนกับเราสองคนมีใจที่ตรงกันมากอยากได้มากต้องการมากปรารถนามาก แต่มันไม่สามารถเป็นความสุขที่ดีได้ อารมณ์นี้คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นมังกร พฤษภ มีน คนที่เด็กกว่ารักทางไกล คนที่คุณเคยหมายมั่นปั้นมือหรือเคยคุยกันถึงความสัมพันธ์ที่เราจะรักกันเราจะอยู่ด้วยกันไปยาวๆเลย ไปไปกลับๆกันหลายครั้งหลายรอบแล้ว นั่นแหละคุณเกิดความไม่แน่ใจไม่มั่นใจพยายามเอาธรรมะเข้าข่มเอาความสงบสยบความเคลื่อนไหวอยู่ค่ะ หรือคุณไปขอพรอะไรมาเนี่ย คุณรู้ว่ามันมีปัญหามีอุปสรรคแน่ๆบางคนกำลังทะเลาะกับคนที่คุณรักใช่มันมีความแตกต่างกันในเรื่องของความคิดค่ะเขาคิดอย่างหนึ่งคุณคิดอย่างหนึ่งความคิดที่สวนทางกันความคิดที่ไปกันไม่ได้มีความดื้อรั้นมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆเพราะฉะนั้นในความรักนี้ลองไต่ตองเดๆว่าควรจะไปไหม ถ้าพร้อมจะเผชิญกับปัญหาถ้าพร้อม จะ ปรับตัว อยู่กับปัญหาได้คุณก็สามารถไปต่อได้โอเคไหมคะ คุณอาจจะดีลกับกรกฎค่ะ อ่ะไปดูสิว่าคนที่คุณรักใครกันนะคนที่กันรักเนี่ยกันรักใครกันรักคุณยากนะช่างเลือกไม่ค่อยพูดเพราะฉะนั้นคนที่ทำให้คุณรักผูกจิตผูกใจได้ก็คงจะต้อง มีบุญที่สัมพันธ์มีกรรมที่สัมพันธ์กันมาก่อนแน่ๆมาดูซิว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างชีวิตเขาค่ะ โอ้เด็กกว่าใจร้อนด้วยยอมหักไม่ยอมงอนะคนเนี้ยชอบความชัดเจน ชีวิตเขาเป็นยังไง โอ้เขาอยากจะกลับมานั่นแหละใช่เขาอยากกลับมาอาจารย์มองถึงการกลับมาของคนเก่าๆที่เคยจบกันไปแล้วที่เคยพังกันไปแล้วที่เคยแยกย้ายกันไปแล้วค่ะการกลับมาครั้งนี้ก็ยังมองการกลับมาของความรักที่มีความแตกต่างเขาก็ดำเชียวนะก็รู้ทั้งรู้แหละว่ารักนี้ไม่สมหวังแต่ก็ยังอยากจะไปกันยังอยากจะดื้อรั้นที่จะไปกันต่อนั่นแหละแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจ เอาแต่ใจเอาแต่ความต้องการและความรู้สึกด้วยเขาก็ชอบเอาชนะคุณก็เป็นคนเอาชนะเขาก็ชอบเอาชนะเพราะฉะนั้นรักครั้งนี้เนี่ยดูดีๆว่าคุณอยากไปเริ่มต้นใหม่เขากลับมาเพื่อขอโอกาสหรือคุณไปขอโอกาสเขา คุณพยายามส่งซิกส่งสัญญาณใดๆไปหรือเปล่า อารมณ์นี้จ้ะ คนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ความสัมพันธ์จริงๆคุณรู้ทุกเรื่องแหละรู้ทุกอย่างด้วยกัน คุณรู้ถึงปัญหาอ่ะเขาคิดยังไงกับคุณคนคนนี้ เขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะนะตอนนี้ Queen of Wands โอ้เป็นคนเป็นแม่ของลูกเป็นแม่ไม้ได้เป็นพ่อไม้ได้เป็นคนเก่งหน้าที่การงานดีเป็น Queen อ่ะเป็น Queen ถือว่าไม่ธรรมดา นั่นแหละ10 ดาบ คุณทำอะไรเขาเจ็บขนาดนี้นอนจมกองเลือดเลยคุณทำอะไรหรือคุณไม่ทำอะไรการที่คุณไม่ทำก็อาจจะทำให้เขาเจ็บได้นะ5 ดาบทะเลาะกันเหรอจ๊ะ มีเกณฑ์ของการทะเลาะกันแยกย้ายเอาแต่ความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักเอาแต่อีโก้เป็นหลักเขาคิดยังไงกับคุณเขาบอกว่าเหนื่อยใช่เหนื่อยเหนื่อยเพราะความเป็นตัวตนของคุณค่ะคุณเป็นคนนิ่งๆเงียบๆคิดเยอะตรรกะเยอะเขาอาจจะอยากได้อะไรในตัวคุณในความสัมพันธ์นี้เขาต้องการการเติมเต็มไม่ว่าจะเติมเต็มในเรื่องของใจการดูแลการ support แล้วมันไม่ได้เวลาก็ได้แล้วมันไม่ได้ดูคุณใช้ความคิดมากกว่าใช้ใจคุณใช้ความคิด เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตมากกว่าใช้ เรียกว่าใช้สมองมากกว่าใช้ใจไม่ได้ใช้ใจนำทางส่วนเขาเนี่ยใจมาเต็มร้อยไม่งั้นไม่โดน10 ดาบแบบนี้ค่ะเขาคิดยังไงกับคุณเขาคิดว่าคุณทำให้เขาเจ็บมาก ทุกข์มากเจ็บมาก เสียใจมากทะเลาะกันแล้วก็มีแต่ความหงุดหงิดค่ะ เขารอคุณไปง้ออยู่ค่ะ อ่ะ คุณเป็นอะไรในชีวิตเขา คุณเป็นอะไรในชีวิตเขาคะ7 ดาบเขาไม่ไว้ใจคุณอ่ะคุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกหวาดระแวง ไม่มั่นใจไม่ไว้ใจเหมือนคุณไม่ เขาไม่ซื่อสัตย์หรือคุณไม่ซื่อสัตย์3 ถ้วยคุณเป็นอะไรในชีวิตเขาเป็นกัลยาณมิตรเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้เป็นเพื่อนร่วมงานเป็นกัลยาณมิตร เป็นอะไรคุณเป็นอะไรในชีวิตเขา เป็นคนที่ทำเหมือนชอบทำเหมือนรักแต่ไม่รักทำเหมือนชอบแต่ก็ไม่ได้ชอบเพราะความนิ่งของคุณคุณเป็นอะไร ในชีวิตเขาคุณอาจจะดีลกับ คุณเป็นความทุกข์ค่ะ จริงๆ การได้เจอคุณมันเป็นความทุกข์มาก เหมือนถามว่าทำไมถึงทุกข์มากขนาดนั้น ไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนไม่ดี แต่โอ้ เกิดอะไรขึ้นกับกล้องอาจารย์ ไม่ใช่คุณเป็นคนไม่ดี แต่เหมือนกับเขาต้องการหรืออยากได้อะไรจากคุณก็ตามเนี่ย แล้วมันไม่ได้ ถ้าเราให้เราเป็นคนดี ถ้าเราให้มันถูกใจเขาเราดี แต่ถ้าวันไหนที่เราไม่ให้เราก็ไม่ดี อารมณ์นั้นแหละ คุณอาจจะดีลกับพิจิก คุณเป็นอะไรในชีวิตเขาเป็นความทุกข์จริงๆ เป็นความทุกข์ เป็นความเครียด เขาต้องการอะไรกับคุณคะ เขาต้องการอะไรจากคุณกับความสัมพันธ์นี้ เบื่อหน่ายมาก ต้องการการเริ่มต้นใหม่ที่ดี การใส่ใจ การดูแล การ take care ใช่ ความสนใจ ใช่ ทุกอย่างที่เขาต้องการคืออะไร ความใส่ใจค่ะ ความรัก การอยากจะได้เจอ เหมือนเซ็งเป็ดมากนั่งอยู่แบบนี้ เหมือนเริ่มต้นใหม่กันกี่ครั้งก็ไม่ได้ดีสักที คุณทำให้เขาเสียใจมาก เขาต้องการอะไร ต้องการความใส่ใจ เขาเป็นคนขี้น้อยใจนะ เซนซิทีฟ คิดเยอะคิดมาก คลั่งรักเลยทีเดียว คุณทำให้เขาเสียใจหนักมาก เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณไหม The Empress The Empress โอ้เขาพยายามตัดคุณออกจากความรู้สึกออกจากชีวิตทั้งๆที่เขารักคุณ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะค่ะ จริงๆเขาต้องการมาก อยากได้มาก อยากจะตัด อยากจะเลิก อยากจะลืม อยากจะเลือน แต่ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ เขาเอาชนะใจเขาไม่ได้ นั่นแหละ และความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงในเดือนนี้คะ จะเป็นยังไง กักความรู้สึกเก็บกด ใช่ The Devil โอ้โห 10 คุณทำอะไรไม่ได้ คุณทำอะไรไม่ได้จริงๆ บางคนนะการอาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้หรือมีเจ้าของแล้วนะ คุณโฟกัสกับสิ่งที่คุณมีค่ะ คุณจะ balance คนไว้ใน2คนในชีวิต คุณพยายามที่จะ balance ไว้ให้ได้ แต่การ balance ก็สร้างความทุกข์กายทุกข์ใจให้คุณไม่น้อยเหมือนกัน เพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการและเขาไม่ได้ พอเขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ เขาก็มากดดันคุณ หรือตัวคุณเองก็ไปกดดันเขาเนาะ เขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ เขาจะบอกว่าเขารัก เขารัก เขาอยากได้คุณเป็นคนในครอบครัว การดูแล การใส่ใจ ถึงจะเป็นรักในความลับ แต่เขาก็ยังอยากอยู่จุดนี้นะ บางคนเขาไปอยู่ในความรักที่เป็นความลับ เขารักเขาถึงยอม เขารักเขาถึงอยู่ตรงนี้ ถ้าเขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกว่า ขอให้คุณอยู่อย่างเงี้ย แต่ให้ใส่ใจ แต่ให้สนใจต่อ แต่ให้พัฒนา เขาจะอยู่ในความลับ เขาก็พร้อมอยู่ แต่ให้คุณทำอะไรที่มันเป็นรูปธรรมที่มากกว่านี้ ใส่ใจเขามากกว่านี้ ดูแลเขามากกว่านี้ take care เขามากกว่านี้เท่านั้นเอง คุณฝากบอกได้ คุณจะฝากบอกว่าอะไรคะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงคุณก็มีความทุกข์อยู่เหมือนกันใช่แต่ความทุกข์ของคุณคุณเอาอยู่จริงๆในใจลึกๆคุณก็มีความทุกข์คุณก็รู้ถึงปัญหาคุณก็รู้ถึงความต้องการของเขาแต่คุณให้ไม่ได้เพราะฉะนั้นอยู่กักขังตัวเองอยู่ในความทรงจำความคิด อยู่ในความทุกข์ที่คุณสร้างขึ้นมาหรือเปล่า อ่ะขอไพ่แนะนำให้คุณหน่อย ขอไพ่แนะนำคุณรู้ทุกเรื่องแหละในการกระทำเนี้ยแต่คุณพยายามนิ่งไม่ใช่ว่าคุณไม่ทุกข์หรอกคุณก็ทุกข์ใช่แต่ว่าคุณก็เก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกเก่งถ้ามีปัญหามากคุณก็พร้อมเดินออกมานะคุณไม่สู้นะถ้าเขาไม่ยอมแบบอยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ยหรือกดดันคุณมากๆคุณก็ไม่เอาเหมือนกันนะกล้าที่จะไปค่ะกล้าไหมแก้ทีละเรื่องซิปฏิเสธบ้างก็ได้อัพร่างใหม่แล้วก็ มุ่งเป้าหมายอ่ะ ดูซิว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณในความรักความสัมพันธ์นี้คืออะไรแล้วก็มุ่งไปสู่จุดหมายถ้าเรื่องของงานก็ละทิ้งความรักรักก็ได้แต่เพียงแต่ว่าปฏิเสธบ้างก็ได้อะไรที่ทำได้อะไรที่ทำไม่ได้และถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่สุข ก็กล้าที่จะเดินออกไปกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่กล้าที่จะตัด กล้าที่จะปฏิเสธโอเคไหมและคุณจะมีความสุขบางทีความสุขนั้นน่ะ ความสุขหรือความทุกข์ก็แล้วแต่มันก็อยู่การกระทำของเราเช่นเดียวกันเรารู้ว่าเราจะเดินเข้าไปอยู่ในปัญหาเรารู้นะแต่เราก็ยังเลือกที่จะเดินเข้าไปในปัญหานั้นๆ ก็คุณคิดว่าถ้าคุณจะจัดการในปัญหานั้นๆได้ก็โอเคก็เดินเข้าไปได้ นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอด ไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันสวัสดีค่ะ